ทอกทอกทอกพี่นอ้องมือนีิส่วไก่ส่วไก่พี่นอ้องมือนีิโอ้ใส่กระทะเลยพี่น้องเอ้ยมันสีเลือนัอ่นเนาะมันสีเลืออ่ามันสีเลือถ้วยพี่น้องมันเลือจานเนาะใส่ถาดใส่ถาดใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้อีอเมียยากแล้วอีเมียยากแล้วนี่มาพี่น้องวะโอ้มือนีิจัดไว้แกงกลยทุกวัน Nì, oh, mới này phi à, nông à, ơi ô mày này hóm hóm lót phi nông mày à nhún nhẩy cái chân này ăn mày này sút đét phi nông này tôm xào cay phi nông mày này rồi nè nè phi ơi มาพี่น้องมาสุกไก่สุกไก่เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวน้ำแม่เด้อมาเด้อเอฟซีมาทูสควอนมอนี้กินข้าวเบาเซีนยนเด้อมือนี้เด้อำเร็จพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาโอ้โนี่เนี่ยน,น,นี่หัวไก่ให้แม่กิน แสบแสบโอ้น้องตุกต,ตาโอ,อยูเมื่อนี่พี่น้องเอ่ยนองตกตาไปเฮี่ยงนั้นชื่อแล้วอือ โอ้พี่น้องแซ่บขนาดพี่นอง ลูกบายที่อันเป็นไข่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นເຊົ້າພີ່ນ້ອງເດີ້เพิ่นເຊົ້າປັນไข่ນໂຫພີນອງຄັກຂະໜານ້ຳອນແຊບດແຊບນຳเค็มຄູນครับຈໍ

เ้อะแยะโหทดลองขับก,กันาดเส้น,สนไก่แน่นๆเลยพีเน้อง

ฉินมาไกได้กนวกระดูกแซ่กระดูกไก่พันไก่แห้ง Sỏ cài bên tô kinh xăm cốt vinh nó còn mưa xẹp ไม่ก็สุดท้าย

ໄປໄວ້ໃຫ້น้องເຊັນເລີຍໃຫ້น้องຕົກຕາເ กินแม่กินอะไรจะไรกันแน่ไม่พี่เนาะ ้าคลิปนี้ก็บ่าเตียนสิขอจบตอนนีก่อนเนาะพี่น้องเก่อนอื่นก็คือเก่าพี่น้องฝากเป็นกลังใจให้แม่น้องๆบเตียนของกินอาจจะบรู้ลาพี่น้องแต่ก็กินยังมีความสุขเนาะพี่น้องเบิ่งวมันเทบเพื่อให้กําลังใจบเตียนให้แม่น้องนะี้เนาะเอ้าอกวสวสดีะสบาดีนอเนาะบ๊บ